<coughs> โอเคครับ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะ อัดค่าสนิทครับ นี่คือผมเก็บมาทั้งหมด 2 ปีนะครับ เดือนนี้เดือนเมษาพอดี เมษาเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยใช้เลยแม้สักแต้มเดียวนะครับเนี่ยเก็บไว้ วันนี้ครบ 2 ปีพอดี แต่ใช้นี่อย่างต่ำนี้ผมมีขั้นต่ำนี้ประมาณ 30,000 พอดีนะตีไป 30,000 นี่ 20,000 แล้ว นี่ก็อีก 9,000 ก็ประมาณ 30,000 ครับ โอเคเดี๋ยวจะเริ่มเลย จะได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะครับ วันนี้เป็นฮ่องเต้5เซิร์ฟ 878 วัน ก็อย่างน้อยก็ขอให้ติด1ใน3ยังดี แล้วผมก็จะเลิกเล่นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะ ติดหรือไม่ติดนะครับ จะได้หรือไม่ได้นะครับ 2 ปีครับไม่เคยใช้มาก่อนเลย
บรรเลงเพลงรักที่แสนหวาน
ดูได้ครับ จะอัพทาวีนะครับ ค่าสนิทมีแค่ 2,000 เอง
ไพเราะราวกับมีฟ้าประทาน
โอเค เริ่มเลยนะครับ 2 ปีจะจบวันนี้ครับ ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ เริ่มนะครับ คลิปน่าจะยาวฮะ เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปก่อนเนาะ เอาแค่อัพไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็เหลือประมาณสัก 10 นาทีเดี๋ยวผมจะอัพเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผม2 ปีฮะ ตอนแรก คิดว่าน่าจะอยากจะเก็บให้ได้สัก 50,000 นะฮะ แล้วค่อยจะมา ตอนแรกว่าจะเอา จะชิงพระเจ้าครับทีนี้ผมขี้เกียจเล่นแล้วอะเพราะว่าตั้งแต่รวมเซิร์ฟมานี่ สายฟรีอยู่ยากนะฮะ มากๆ สายฟรีอยู่ยากมาก โอ้โห กดยากกดเย็นครับแต่ทันไหมเนี่ย ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วนะครับ 30,000 นี่จะใช้ขนาดไหน สายฟรีอยู่ยากจริงฮะ ใคร มีความสามารถเล่นต่อไปได้ก็เอานะผมรู้สึกว่าไม่ทนแล้วผมเนี่ย ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับ ก็เสียดายอยู่เหมือนกันฮะแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้นี้ อันดับ1นะครับเขาขึ้นไป 18,000 แล้วนะ ก็คาดว่าน่าจะมี บวก 30,000 เหมือนกันนะ ก็ขอให้ไม่ถึงเหมือนกันสัก 20,000 กว่าๆพอแล้วมั้ง อย่าใจร้ายผมเลยนะครับ ขอสักหน่อยเถอะสัก ไม่เคยได้ชุดอ่องเลยนะครับผม เคยได้แต่ฟู่กัวกงนี่ฟู่กัวกงนี่ได้สัก3 ครั้งได้แล้วนะฮะ ไอคลิปที่ผมอัดไปนั่นคือครั้งแรกแล้วก็ได้หลังจากนั้นมาอีก2 ครั้ง สายฟรีอยู่ยากจริงนะฮะ เคยผมมีอีกตัวหนึ่ง จะบอกสายฟรีไปด้วยนะฮะ ผมมีอีกตัวหนึ่ง อัพ skin ครับของหลิวหลู่ซื่อนะฮะ อัพตอน10 วิสุดท้าย เพื่อจะให้ติดอันดับ3นะครับ เพราะว่าผม เขาทิ้งผมแค่ไม่กี่แต้มอ่ะผมกล่าวเดี๋ยว ใช้หลิวหลู่ซื่อเนี่ยอัพเพิ่มสนิท200ก็จะแซงเขา ขึ้นอันดับ3แต่เชื่อไหมฮะ พอหลังจบกิจแล้วประกาศผลออกมา แต้มแม่งไม่ขึ้นเว้ย200น่ะ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะกับสายฟรี แต้มไม่ขึ้น อัพ skin แล้วแต้มไม่ขึ้น สายฟรีนะฮะไม่รู้เป็นเหมือนผมหรือเปล่า แล้วก็ใช้ถุงหอมหวานเสน่ห์ ใช่วะไอถุงสีชมพูอะ ถุงหอมสนิทอะไรนั่นแหละถุงสีชมพูน่ะ140ถุงนะครับ แตกแต้ม100แต้มกับ300แต้มให้ผมแค่อย่างละถุง140ถุงนะครับได้แค่นี้ แตก100กับ300ให้แค่อย่างละถุง คือสายฟรีอยู่ยากจริงผมบอกตรง ไม่รู้จะเกี่ยวกันหรือเปล่าแต่ผมว่าเกี่ยวอะว่า มันอาจจะมีแบบ อย่างน้อยเขาก็ต้อง support สายเติมนะฮะว่าให้มัน ยังไงอะ ให้มัน พวกแต้มพวก การตีบวกการตีอะไรเนี่ยเปอร์เซ็นต์สำเร็จ น่าจะมากกว่าสายฟรีผมคิดเองนะ เพราะเวลาแบบอยู่ในกลุ่มของกลุ่มเลขาวัฒนอ่องเนี่ย ก็เห็นแบบโอ้โหคนเขาใช้ถุงค่าสนิทใช้เปิดตำลึงอย่างเงี้ย ได้เป็นพันตำลึงได้300แต้มอย่างเยอะอ่ะก็เลยถามว่าสาย อันนี้สายฟรีหรือสายเติมครับเพราะว่าเป็น V5 V6 อย่างเงี้ย สายฟรีท่านไหนที่แบบ ได้ฮ่องเต้ได้อะไรนี้ผมว่าถือว่าเก่งมากเลยนะฮะ มีความพยายามสูงมากเลย อีกตัวหนึ่งของผมอะ อะไรนะค่าทักษะนะ 3,000 กว่า ยังไม่ติดเลยอะ 3,000 กว่ายังไม่ติดเลยอะ ในขณะที่ผมเห็นบางคนเอามาโพสต์ในกลุ่มอะสายฟรี อัพทักษะแค่ 2,000 กว่า ได้เป็นฮ่องเต้แล้วอะโอ้โหมันเจ๋งว่ะแต่ทำไมเวลาเซิร์ฟเวอร์ผมเจอเซิร์ฟเวอร์อื่นเงี้ย โอ้โหมีแต่เทพๆเงี้ย ไม่ไหวจะเคลียร์ 3,000 กว่ายังไม่ติด1 ใน 10เลยอะได้อันดับที่12ไออันดับ1นี่ล่อไปใจ 8,000 นู่นเงี้ย เซิร์ฟเวอร์134นี่เจอแต่โหดๆไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคอัพไปก่อนนะครับนี่กี่นาทีแล้วโอ้5 นาทีแล้วนะ คลิปนี้จะทำสัก10 นาทีแล้วกันนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะตัด ไปถึงตอนช่วง10 นาทีสุดท้ายก่อน หมดเวลานะครับอีกคลิปหนึ่ง มันเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะฮะ ก็นะครับถ้าใครยังเล่นต่อสายฟรีก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเล่นแบบ ไม่เครียดเนาะไปเรื่อยๆแต่ผมคงไม่ไหวละ ขี้เกียจมานั่งแบบช่วงนี้ก็ ตอนเที่ยงก็ไม่ค่อยได้ตีมองโกไม่ค่อยได้ ตีแกวดันแล้วมันรู้สึกแบบตั้งแต่รวมเซิร์ฟมาเนี่ยไม่ติดเลยนะฮะ ร้อยอันดับแรกเนี่ย ไม่ติดเลยอ่ะ ไปอยู่นู่น160 130กว่านู่นน่ะ แล้วก็อะไรนะ ไอ้ขนาดจวนนะ เราเล่นสายฟรีนะเพิ่งจะเป็นขุนนางหลักขั้น2แล้วพอรวมไอ้ปกติเคยนั่งจวนเลเวล2อยู่เงี้ย พอรวมเซิร์ฟปุ๊บนี่นู่นเลยนะฮะ ไปหาเตะจวนเลเวล4อ่ะโอ้โหตายแล้ว ค่า EXP เท่าไหร่480นะ เก็บ ไปนั่งคลังก็นั่งไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนั่งคลังเลเวล2เดี๋ยวนี้นู่นมันนั่งคลังเลเวล6นะครับโอ้โหไม่ไหวละ อยู่ยากมากๆ ใคร ทนเล่นตอนได้ก็โอเคว่ากันไป อันนี้ก็เสียดายเหมือนกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะได้ฮ่องเต้ไหมอ่ะเพราะว่า อันนี้ก็30,000ผมว่ามันน้อยเกินนะ ฮ่องเต้5เซิร์ฟถ้าเป็นเมื่อก่อนยังไม่รวมเซิร์ฟอ่ะอาจจะได้อยู่นะ เดี๋ยวนี้พอมันรวมแล้วว่าตัวโหดๆแม่งก็มาอยู่ อย่างเซิร์ฟผมเนี่ยพอรวมปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าจะเห็นว่าจะมี V10 หรือ V11 นะอยู่คนหนึ่งด้วยนะ โอ้โหไม่ไหว อยู่ยากฮะอยู่ยากมาก เลยคิดว่าไหนๆไหนละ30,000นะ ใช้แล้วก็เลิกละจะได้หรือไม่ได้ก็เลิกจริงรอบนี้เลิกจริง อาจจะถ้าสมมติว่าได้ชุดมาอาจจะได้ติด1 ใน 3ก็อาจจะต่อ อีกสักเดือนหนึ่งให้มัน หมดชุดไปอะไรเงี้ย แต่ว่าเลิกจริงครับมันไม่ขี้เกียจเล่นละ พอกันที นี่ก็เก็บ หัวใจนี่2 ปีนี่ส่วนใหญ่ สะสมเอาจากอะไรนะแบบตีนักโทษนะฮะ โอ้โหแล้วมัน ให้โคตรน้อยเลย ผม2 วันตีนักโทษทีนึงนะฮะ2 วันตีทีนึงบางนับทีบางวันนี่ไอหัวใจมรกตเนี่ย มันจะมีอยู่2 ตัวที่ได้นะตัวที่เท่าไหร่ตัวที่7กับตัวสุดท้ายป่ะไม่แน่ใจนะ ตัวสุดท้ายกับตัวที่7อะ ให้วันหนึ่งไม่ถึง10 เม็ดเลยไอ้ล็อกครั้งนึงอะ โอ้โหแล้วเมื่อไหร่มันจะ ได้50,000ที่ผมตั้งไว้นะ ไม่ไหวแล้วก็มาซื้อก็เลยแบบซื้อช่วงหลังนี่มันขังทหารครบหมดแล้วเนอะก็เลยซื้อแพ็คได้ แต่ก็ซื้อได้ไม่เยอะครับไอ้กิจรอบนึงก็ซื้อได้แค่หนึ่งแพ็ค2 แพ็คเงี้ยเพราะว่า รอบนึงที่มันมาผมก็จะเก็บตำลึงได้ประมาณแค่ 2,900 3,000 เต็มที่ก็จะได้แค่นั้นได้แค่แพ็คเดียว แพ็คหนึ่งก็ได้100 แต้ม ซื้อไอ้แพ็ค 2,900 900อะไร 2,988 หรือไอ้ 2,088 เลยนั่นนะ ก็ได้แค่นั้น โหเก็บไม่ไหวฮะ แย่จริง ขนาดอีกตัวนึงนิดดอง ตัวนึงนี่ผมดองพวกแพ็คคัมภีร์พวก ไอ้ถุงนะถุงฟ้าเนี่ยถุงฟ้านี่ ประมาณ 2,000 กว่า 2,000 กว่าถุงนะฮะ แล้วแต่ไอ้แพ็คคัมภีร์นี้ ดองไว้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ อย่างละ300เล่มไอ้อย่างละ300เล่ม ยุทธปัญญาปกครองเสน่ห์ประมาณนั้น แล้วก็ตีแต่6 ดาวอย่างเดียวเลยนะไม่ได้ตีอย่างอื่นเลยตี6 ดาวอย่างเดียวตีตัวเดียวเลย6 ดาว เน้น6ดาวอย่างเดียว ก็ได้แค่ 3,000 3,000 ก็อีก300นิดๆนะฮะ ไม่พอไม่ติดนะ1 ใน 10ไม่ติดเลยอะอยู่อันดับที่12นั่นนะ รู้สึกว่าโหมันเล่นยากว่ะ ถึงยากมาก กี่นาทีแล้ว14อีกนาทีนึงนะฮะ คลิปนี้จะตัดแค่10นาทีนะครับผมมันจะได้ไม่ยาวเกินไป แล้วเดี๋ยวอีกคลิปนึงมาเจอกันตอนเหลืออีกสัก10นาที ว่าเราจะไปได้ถึงขนาดไหน กดยิกยิก นี่2 ทุ่มนะก็น่าจะทันอยู่นะทั้งหมดเนี้ย30,000แต้มเนี่ย น่าทันอยู่ หวังว่าจะติดนะครับ1 ใน 3คิดว่านะ คงจะไม่โหดเกินขนาด ใจสัก50,000นี้คงไม่ถึงนะ มันก็เกินไป1 ใน 3ก็ยังดีถือว่าโอเค ฮองเต้นี่ต้องลุ้นเอานะฮะ แต่มันแค่5เซิร์ฟไงตอนแรกนึกว่าจะไม่ดันกันเห็น ใส่อยู่ 5-6 พันตอนนี้ขึ้นมา 18,000แล้วร้านนี้ 20,000แล้วมั้ง โอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน อีกคลิปหนึ่งอีก10นาทีสุดท้ายเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม